สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้จะมาลองนะครับ สว่านนะครับไขควงด้วยนะครับ ว่าตัวนี้จะเป็นทั้งสว่านทั้งไขควงในตัวนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาลองให้เพื่อนๆดูว่า สว่านตัวนี้นะครับซึ่งเป็นตัว สว่าน DEWALT ของ ตัวที่เป็น ทั้งสว่าน นะครับแล้วก็เป็นทั้งไขควงได้ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาลองให้กับเพื่อนๆดูนะครับว่า ดอกทั้งสองดอกนี่ก็คือดอก ที่เป็นดอกไขควงที่แล้วก็เป็นดอกสว่านนะครับ เดี๋ยวจะมาลองใช้ลองเจาะไม้ดูแล้วก็ลองขันสกรูไม้ดูนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นก็จะลองให้เพื่อนๆดูจาก เป็นดอกสว่านตัวนี้ก่อน นะครับ เดี๋ยวจะลองจากตัว ตัวเล็กก่อนนะครับตัวเล็กอ่าเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวจะ เปิดที่โหมดหนึ่งก่อนนะครับวิธีการเจาะของเขาจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองที่โหมดหนึ่งก่อน วิธีการเจาะนะครับเราจะเราก็ต้อง กดเบาๆก่อนนะครับ ลองดูซิโหมดหนึ่งอันนี้จะเป็นโหมดธรรมดานะครับการเจาะไม้เราจะใช้โหมด ธรรมดานะครับเจาะไม้เจาะเหล็กเราจะใช้โหมดธรรมดาแต่ว่าถ้าเป็นปูนเราจะใช้โหมดกระแทกนะครับ แต่ดอกที่ใช้จะเป็นดอกเจาะไม้แล้วก็ดอกเจาะเหล็กนะครับเดี๋ยวจะลองให้เพื่อนดูนี่คือ โหมดที่หนึ่งนะครับ เวลาเรา ใช้ ในการเจาะนะครับจะค่อยๆกดนะครับจะมันจะหมุนไปตามมือเรานะครับ อันนี้คือโหมดที่หนึ่งนะครับ นี่คือโหมดที่หนึ่ง นี่โหมดที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะลองโหมด โหมดที่สอง โหมดที่สอง จะเป็นยังไงเจาะ ค่อยๆนะครับแล้วก็ ถ้ากดสุดถ้ากดสุดมันก็จะเร่งในการทำให้เจาะง่ายขึ้นนะครับ อันนี้อาจจะเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับจะเจาะง่ายนะครับ เดี๋ยวลองโหมดสาม ค่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะกดลองกดสุดดูนะครับ ก็จะเร็วขึ้นนะครับ เวลาถอนนะครับแล้วก็ถอนนี่นี่คือในโหมดสว่านนะครับเป็นโหมดที่สาม นะครับ หลังจากดอกเล็กแล้วนะครับเดี๋ยว จะลองให้เพื่อนๆดูดอกใหญ่ดูบ้าง ดอกใหญ่ก็จะใช้เป็นดอก เดี๋ยวลองดอกดอกสิบมิลเลยนะครับเนี่ยคือดอกสิบมิลของของเขานะครับซึ่งดอกตัวนี้เนี่ย สามารถที่จะใช้ได้กับ ตัว ไขควงกระแทกได้ด้วยนะครับ แต่นี้เอามาใช้เป็น สว่านนะครับตัวสว่านตัวเจาะเลยเดี๋ยวลองให้เพื่อนดูนี่คือ โหมดที่หนึ่งนะครับ อยู่ในโหมด โหมด โหมดเจาะธรรมดานะครับซึ่ง เป็นไม้เราจะใช้ โหมดเจาะธรรมดานะครับเหล็กด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นปูนเราก็จะใช้โหมดกระแทกแล้วก็ ดอกสว่านอีกดอกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้โหมดที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยๆ ค่อยๆเจาะก็ได้นะครับ นี่คือโหมดที่หนึ่งนะครับ โหมดที่หนึ่งก็จะเจาะเจาะช้าหน่อย นะแต่ว่าเจาะได้ไหมเจาะได้เหมือนกันนะครับนี่ รูนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะลองโหมดที่สองดูบ้าง นี่คือโหมดที่สอง ค่อยๆก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยๆกดไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดเต็มแม็กเลยนะครับ เนี่ยเรียบร้อยเจาะง่ายนะครับเจาะง่ายมาก เนี่ย เจาะง่ายจริงๆนะครับ ตัวดอกสว่านนี่จะเป็นตัวหัวไทเทเนียม นะครับดอกสว่านตัวไทเทเนียมนะครับนี่คือโหมดสองเองนะครับเดี๋ยวจะลองโหมดสามดู การเจาะโหมดที่สาม ค่อยๆก่อน เดี๋ยวผมจะกดสุดเลยนะครับ นี่โหมดที่สาม โหมดที่สามนี่กดสุดนี่ เจาะเร็วมากนะครับเนี่ย เจาะเร็วมาก นี่ขนาดนี่ก็คือไม้เนื้ออ่อนธรรมดานะครับแต่ถ้าไม้เนื้อแข็งก็จะ ยากกว่านี้หน่อย นี่ นี่ก็คือ โหมดที่สามนะครับเป็นไงครับเพื่อนๆเนี่ยโหมดนี้ ในการเจาะไม้นะครับสะดวกสบายนะครับ สำหรับ DEWALT รุ่นนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นรุ่น D DCD เก้าเก้าหก นะครับรุ่นนี้ครับเพื่อนๆสามารถเจาะได้นะครับอย่างดีเลย เดี๋ยวจะทำเป็น เดี๋ยวจะลองใช้แบบให้เขาเป็น เป็นที่ขันสกรูได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาดอก เอาดอกสว่านออกก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะลองใส่เป็น โหมด ไขควงนะครับเป็นไขควง ไขควงแล้วก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปปกติเลย ก็หมุนหมุนเหมือน หมุนเหมือนเราใส่ดอกสว่านนะครับ หมุนให้แน่นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ เอาดอก ที่ใช้ มาใส่ นะครับเป็นเป็นหัวสกรูนะครับ เดี๋ยวจะลองเจาะให้เพื่อนๆดูนี่ เอาแบบตัวนี้ลองยาวๆดูนะครับ เป็นไงมั่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสำหรับนะครับประคองนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเจาะดูเอาในโหมดที่หนึ่งก่อนนะครับเจาะช้าๆ นี่คือโหมดที่หนึ่งนะครับช้าๆจมเลย ทีนี้เราจะถอนออกนะครับก็ได้ ถ้าถอนก็หมุนอีกแบบหนึ่ง นี่คือถอน นี่คือ นี่คือโหมดถอนสกรูนะครับ นี่คือ สามารถใช้เป็นโหมดถอนสกรูได้นะครับ เดี๋ยวจะ ลองโหมดที่สอง มันจะลั่นๆหน่อยนะครับ โหมดที่สองเนี่ย โหมดที่สองจะ ใช้ลำบากนิดนึงแต่แรงนะครับ อันนี้คือลองเดี๋ยวจะลองขันสกรูในโหมดที่สองนะครับ อ่า อันนี้ครับอันนี้ค่อยๆกดก่อนนะครับ อ๋ออันนี้ยัง เปลี่ยนโหมดนะครับเป็นโหมดเป็นโหมดนี้เมื่อกี้เป็นโหมดถอนอันนี้เป็นโหมดเจาะอ่าเป็นโหมดขันนะครับนะ ค่อยๆก็ได้นะครับกดค่อยๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวถ้ากดเร็วไปเนี่ยมันจะเข้าไปในเนื้อไม้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยแค่นี้เองนะครับ กดเบาๆนะครับค่อยๆขันเข้าไปนะครับมันจะได้ไม่แน่นมากนะครับ นี่คือโหมดที่สองนะครับ เนี่ยแค่นี้เอง เราก็จะขันสกรูนะครับได้ เดี๋ยวจะต่อไปจะเดี๋ยวโหมดถอนนะครับ ถอนก็แค่สลับข้างนะครับ นี่กดขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็จะสลับข้างได้เนี่ยหมุนยาวๆนะครับเกียร์สั้นเกียร์ยาว ตัวสั้นตัวยาวได้หมดนะครับ ง่ายๆเลย อันนี้อันนี้ก็จะเป็น สกรูหัว หัวสว่านนะครับ อ่ะลืมเปลี่ยนโหมด <laughs> อ่าเป็นโหมดเจาะนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่คือโหมดสองเองนะครับ ถ้าโหมดสามนี่แนะนำให้เป็น ให้เป็นเจาะนะครับไม่ไม่ไม่เหมาะที่จะเป็นโหมดขันนะครับ โหมดขันนี่เราใช้แค่ speed ที่หนึ่งหรือ speed ที่สองก็พอ นะครับเพราะว่ามันจะ ทำให้น็อตเราเนี่ยจมยากนะครับหรือไม่เราสามารถที่จะ ระวังได้ว่าเราจะให้เข้าไปอยู่ระดับไหนนะครับแต่ถ้าใช้โหมด ที่แรงเกินไปมันก็จะทำให้น็อตฝังเข้าไปในเนื้อ เนื้อไม้ได้นะครับ อันนี้คือโหมดสองนะครับอันนี้คือโหมดหนึ่งนะครับโหมดหนึ่งเดี๋ยวลองโหมดสอง นี่คือโหมดสอง เดี๋ยวจะกดให้สุดอีกครั้งหนึ่ง นะครับอ๋ออันนี้ยังไม่เข้านะครับมันจะหมด โหมดหมุนก่อนถอนก่อน อ่าขัน นะครับมันจะแรงขนาดนี้เลยนะครับนี่แค่โหมดที่สองเองนะ เดี๋ยวถอนก่อน อันนี้ไม้เนื้ออ่อนนะครับจมไปแล้ว อันนี้เป็น ตัวนี้มันจะจมไปแล้วนะครับเดี๋ยวลองตัวใหม่ เอาตัวตัวนี้ จะลองขันเบอร์สามดูนะครับ เบอร์สาม เอา <laughs> ไม่ได้อันนี้มันใช้ใช้แรงมานิดนึงนะครับบอกก่อนด้วยตัวแรกคือใช้เบอร์สามนี่มันจะ มันจะไม่ค่อย ที่จะขันดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันจะทำให้แรงเกินไป นะครับทำให้แรงเกินไปแล้วสกรูเรามันจะ มันจะเข้าไม่ตรงนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้เบอร์ แค่เบอร์หนึ่งก็พอ นะครับเราใช้แค่เบอร์หนึ่งก็พอในการขันนะสำหรับสว่านกระแทกตัวนี้นะ เดี๋ยวลองใช้เบอร์หนึ่งอ่ะเอาลองเบอร์หนึ่งดีกว่า เบอร์สามมันแรงไปนิดอ่ะ ค่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วค่อยๆขันเอานะฮะ เนี่ยแค่นี้เอง ค่อยๆขันไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยค่อยๆขัน มันก็จะใช้งานได้ดีนะครับไม่ต้องเปลืองแรงแล้วนะครับเนี่ยเราสามารถ เราสามารถตามมือได้เลยกดตามมือได้เลยนะครับหมุนไปเรื่อยๆอ่าหมุนไปเรื่อยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ นี่ครับเพื่อนก็จะใช้ผ่อนแรงด้วยนะครับทั้งเจาะทั้งเป็นสกรูได้ด้วยนะครับ เนี่ย ถอนก็ได้นะครับ ในเครื่องตัวเดียวกันนะครับ